สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอผลสัมฤทธิ์จากการเรียนรู้และฝึกใช้ไมโครมิเตอร์มาตรวจสอบชิ้นส่วนระบบกลไกลิ้นเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีนใบงานที่ 62 จากการเรียนการสอนโดยอาจารย์วุฒิศักดิ์ กิ่งแก้ว ในรายวิชางานเครื่องยนต์เล็กระดับชั้นปวช 1 รายชื่อสมาชิกในกลุ่มประกอบด้วย 1. นายเมธาสิทธิ์ สิทธิเดช 2. นายวรการ ทองจีน 3. นายสุทธิรักษ์ ทิวแพร 4. นายสุวรรณภูมิ อาสาจิต 5. นายอนิวัฒน์ บุญธรรม การตรวจสอบชิ้นส่วนระบบกลไกลิ้นเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีนประกอบด้วย 1. ตรวจสอบความยาวสปริงลิ้นครับ ขั้นตอนการปฏิบัติ ตรวจสอบความเที่ยงตรงเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ครับ 2. ทำความสะอาดสปริงลิ้นไอเดียและลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียครับ 3. ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดความยาวสปริงลิ้น ในรอยตัดของสปริงลิ้น ทั้งสองด้านครับ
ล็อกล็อกล็อก ล็อก ค่าที่วัดได้ 30.32 มิลลิเมตรครับ
ลิ้นไอเสีย
ลิ้นไอดีครับ
ต่อไปลิ้นไอเสียครับ
ค่าที่วัดได้ 30.30 มิลลิเมตรครับ
ค่ามาตรฐาน อยู่ที่ 34 มิลลิเมตรครับ ลิ้นทั้งสองยังสามารถใช้งานได้ครับ ต่อไปครับ ตรวจสอบความกว้างหน้าสัมผัสของบ่าลิ้นครับ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบความเที่ยงตรงของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ครับ 2. ตรวจทำความสะอาดบ่าวาล์วไอดีและไอเสียที่ฝาสูบครับ 3. ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดความกว้างของบ่าวาล์วครับ วัดที่ตำแหน่งวาล์วสัมผัสกับบ่าวาล์ว
ค่าที่วัดได้ บ่าวาล์วดีค่าที่วัดได้ 2.70 มิลลิเมตรครับ ต่อไป บ่าวาล์วไอเสียครับ ค่าที่วัดได้ 2.70 มิลลิเมตรครับ
ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 0.8 มิลลิเมตรครับ ไม่สามารถใช้งานได้แล้วครับ ควรซ่อมครับ ต่อไปครับ ตรวจสอบความโก่งของฝาสูบครับ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบความพร้อมของ feeler gauge และบรรทัดวัดความเรียบครับ 2ทำความสะอาด หน้าสัมผัสของฝาสูบครับ วางบรรทัดวัดความเรียบแนวด้านข้างฝาสูบใช้ feeler gauge วัดความโก่งของฝาสูบครับ
น้อยกว่า 0.1 ครับ
ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 0.1 ครับ ยังสามารถใช้งานได้ครับ
น้อยกว่า 0.1 ครับ น้อยกว่า 0.1 ครับ น้อยกว่า 0.1 ครับ
ลองฟัง
น้อยกว่า 0.1 ครับ
ลอง ลองฟัง
น้อยกว่า 0.1 ครับ
ต่อไป ตรวจสอบการสึกหรอของก้านลิ้นครับ ขั้นตอนที่ 1 เลือกขนาดไมโครมิเตอร์ และตรวจสอบความเที่ยงตรงครับ 2. ทำความสะอาดด้านลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียครับ 3. ใช้ไมโครมิเตอร์วัดความโตก้านลิ้น 3 จุด ในตำแหน่งที่วาล์วเคลื่อนที่ครับ
ลิ้นไอเสียครับ
แตะ แตะเดี๋ยวก็มุ่นซ้ำแก๊ก มุ่น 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 หนึ่งสอง สาม ล็อกยัง
ค่าที่วัดได้ อยู่ที่ 5 มิลลิเมตรครับ ไปลิ้นไอดีครับ ค่าที่วัดได้อยู่ที่ 5.43 มิลลิเมตรครับ
ค่ามาตรฐานลิ้นไอดีอยู่ที่ 5.48 มิลลิเมตรครับ ลิ้นไอเสียอยู่ที่ 5.44 มิลลิเมตรครับ ยังสามารถใช้งานได้ครับ ต่อไปตรวจสอบความโตเพลาลูกเบี้ยวครับ ขั้นตอนที่ 1 เลือกขนาดไมโครมิเตอร์และตรวจสอบความเที่ยงตรงครับ 2. ทำความสะอาดเพลาลูกเบี้ยวครับ 3. ใช้ไมโครมิเตอร์วัดความโตเพลาลูกเบี้ยวครับ
ค่าที่วัดได้อยู่ที่ 13.96 มิลลิเมตรครับ
ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 13.984 มิลลิเมตรครับ ยังสามารถใช้งานได้ครับ ต่อไปครับ ตรวจสอบความสูงเพลาลูกเบี้ยวครับ ขั้นตอนที่ 1 เลือกขนาดไมโครมิเตอร์และตรวจสอบความเที่ยงตรงครับ 2 ทำความสะอาดเพลาลูกเบี้ยวครับ 3 ใช้ไมโครมิเตอร์วัดความสูงเพลาลูกเบี้ยว ไอดี และไอเสียครับ
ความโตเพลาลูกเบี้ยวไอเสียครับ ความสูงเพลาลูกเบี้ยวไอเสียครับ ค่าที่วัดได้ อยู่ที่ 27.82 มิลลิเมตรครับ
ค่ามาตรฐานลูกเบี้ยวไอเสียอยู่ที่ 27.75 ยังสามารถใช้งานได้ครับ
ความสูงเพลาลูกเบี้ยวไอดีครับ ค่าที่วัดได้อยู่ที่ 27.81 มิลลิเมตรครับ
ค่ามาตรฐานลูกเบี้ยว ID อยู่ที่ 27.7 มิลลิเมตร ยังสามารถใช้งานได้ครับ ต่อไปครับ การตรวจสอบความโตของรูเพลาลูกเบี้ยวครับขั้นตอนที่ 1 หยิบเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ขึ้นมาครับ 2 ทำความสะอาดฝาครอบห้องแคร้งครับ 3 ใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัดในรูของเพลาลูกเบี้ยวครับ
ค่าที่วัดได้อยู่ที่ 11.20 มิลลิเมตรครับ
ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 14 มิลลิเมตรครับ ยังสามารถใช้งานได้ครับ ครับ